เส้นทางฝนหนักวันนี้มรสุมแรงบวกร่องมรสุม56จังหวัดมีฝนตกหนัก สวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่10กรกฎาคม2565มาติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้บริเวณประเทศไทยทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักตกแรงกระจายตัวอยู่เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยโดยจะพาดผ่านต่อเนื่องกันหลายวันจึงทำให้มีฝนตกหนักยาวๆหลายวันติดต่อกัน โดยในวันนี้จะมีพื้นที่เกิดฝนฟ้าคะนองได้ทั้งสิ้น56จังหวัดซึ่งจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใด อีกทั้งในช่วงวันที่11กรกฎาคมเป็นต้นไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะยิ่งทวีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักกันอย่างต่อเนื่อง โดยลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไร จะมีฝนเกิดขึ้นและตกหนักตกแรงในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ในวันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นกระจายตัวอยู่ในทุกภาคโดยอิทธิพลหลักคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังแรงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้โดยในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านลำปางแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ขอนแก่นหนองบัวลำพูมหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ด ยโสธรชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ พระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสซึ่งมาดูจากโมเดลสภาพอากาศในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้จะเคลื่อนตัวลงมาทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเล็กน้อยอีกทั้งเมื่อดูลมในระดับ 5,500 เมตร หรือลมตัวนำพาฝนจะเห็นได้ว่าตัวพายุที่หมุนวนได้ดึงเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้พัดจากบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางเข้าสู่บริเวณสปป.ลาวและเข้าสู่ในบริเวณประเทศไทยซึ่งกระแสลมค่อนข้างแรงพร้อมทั้งหอบเอาเมฆฝนเข้าสู่ในบริเวณประเทศไทยด้วยทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับฝนตกหนักเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ และฝนยังคงตกต่อเนื่องกันแบบยาวๆซึ่งจากโมเดลได้แสดงให้เห็นว่าพายุลูกเล็กๆแต่ก็เต็มไปด้วยความชื้นที่จะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 12-13 กรกฎาคม 2565 ซึ่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวดูเหมือนว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ2ลูกที่เกิดขึ้นทั้งบริเวณประเทศไทยและประเทศเวียดนามส่งผลทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย อีกทั้งโมเดลได้แสดงให้เห็นว่ามีฝนตกอย่างต่อเนื่อง 2-3 วันติดกัน ซึ่งอาจทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและเสี่ยงภัยน้ำท่วม ซึ่งต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปนะคะ อีกทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาแจ้งข่าวโดยเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับโมเดลโดยมีใจความสำคัญว่าในช่วงวันที่ 10-13 กรกฎาคม 2565 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน โดยจากลักษณะอากาศดังกล่าวมีข้อควรระวังในช่วงวันที่ 10-14 กรกฎาคม 2565 ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พร้อมกันนี้จากสภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ